ครับสวัสดีครับวันนี้พบกับช่องไมโครซิ่งนะครับวันนี้ ทอยดินครับขุดสระเก่า ให้เป็นสระเพื่อที่จะเอาน้ำไป เลี้ยงเป็ดครับ บอกครับวันนี้30เที่ยวครับวิ่งคันเดียวครับ เบาๆครับ อยู่ที่บ้านนิคมซอย5นะครับวันนี้หากินแถวบ้านนี่แหละครับ สนใจทอยดิน เริ่มต้นที่เที่ยวละ130 บาทนะครับโทรมาที่ 0837373728 ครับ ขึ้นอยู่ใกล้ๆนะครับราคามิตรภาพครับถูกๆครับ ราคาตลาดนัดครับ ของเราอ่ะ มาดูครับจะขึ้นได้หรือเปล่าครับวันนี้130ครับตัวนี้ Isuzu 130 CH G1 ครับ ไม่มีเทอร์โบครับตัวนี้ เอาน้ำครับไม่เน้นสวยครับ
เสียไปแล้วนะเสียไป
ไปแล้ว สนใจมันจะเป็นขุดสระ ทอยดิน ขุดร่องสวนขุดต่อไม้ ขุดฟุตติ้งติดต่อได้นะครับเขตขุขันธ์ศรีสะเกษและใกล้เคียงครับ ราคาบ้านๆครับราคาตลาดนัดครับ
สองแลนมาก่อนเหรอ
สบายๆครับ ดินเราถ้าไม่ติดลมอะไรเราอัดเต็มที่ครับ อัดให้อย่างเดียวครับ ว่าทีมงานเราไม่กักครับ วิ่งสบายๆครับ จัดเต็มครับ
ไปบ้านเสียไปน่ะ
ลองก่อนครับเที่ยวแรกครับ เฮ้ยไม่ต้องดันหรอกได้อยู่ใส่เกียร์หนึ่งเอา ใส่เกียร์หนึ่ง สบายสบาย มาเป็นบอกแล้วมาเป็น <laughs> ใส่เกียร์หนึ่งค่อยๆปล่อย ครับเสียครับ มาแล้วครับ พังฝาท้ายหมดครับ เป็นกับคนขับครับคันนี้ ครับแค่นี้ก่อนครับ